I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม อาร์ โอ วี ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม อาร์ โอ วี แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่เทนกันนะครับ ผมก็จะมาสอนแนวทางการเล่นเทนใน patch ล่าสุดนี้นะครับ เทนใน patch นี้ก็หายหน้าหายตาไปเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าเทนเนี่ยมันมี ซี ซี เยอะ มันถึกก็จริงนะครับผม แต่ว่า damage ในตัวมันไม่มีนะครับ roam สมัยเนี้ยต้องมี damage ในตัวนะครับผม มันถึงจะเป็น roam ได้นะ เขาก็เลยแบบนิยมเอา fighter มาเป็น roam กันนะครับ เพราะว่า roam เนี่ยต้องมี skill ป่วนด้วย มี damage ด้วย ถึกด้วยนะครับผม ซึ่งเทนอ่ะไม่ตอบโจทย์มากๆเลย แต่ถ้าใครชอบตัวถึกๆป่วนๆกวนๆเนี่ยก็เทนนะครับผม เพราะเพราะว่าเทนเนี่ย skill ไถมันน่ารำคาญมากนะ คือ knock up ของเทนเนี่ยมันนานนะครับ ไถมากว่าจะสุด แล้วแล้วก็ยัง skill สองอีกอะคือมันค่อนข้างที่จะป่วนมากๆเลยนะครับ ใน fight นะ ถ้าเกิดแบบคนเล่นดีๆ ไถดีๆนะครับผม โอเค และนี่ก็จะเป็นเซต item rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับสำหรับเซต item เซตนี้ก็จะมีดาบแดงมาด้วยนะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยคือผมออกดาบแดงได้ เพราะว่าเงินผมพอมีนะครับผมถ้าเกิดจนๆเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ขึ้นดาบแดงนะครับ ก็เล่นของแท้งไปเลย อาจจะเป็นเกราะสะท้อนก็ได้นะครับผม ส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ยผมก็เป็นอ่าเด้งเลือดนะครับ ไอ้เพิ่มเลือดนั่นเองนะครับสร้อยเขียวนะครับ ส่วนพลังแฝงก็เป็นพลังแฝงโล่เลยนะครับ rune ก็เป็น rune tank ปกติเลยนะครับผม โอเค ก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะ เวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผมโอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำทางการเล่นเทนโรมมิ่งใน patch ล่าสุดนี้นะครับ เทนเนี่ยก็เพิ่งได้ buff มานะครับผมได้ buff เพิ่ม damage มาแล้วก็น่าจะได้ buff เพิ่ม damage นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรืออาจจะ buff skill หนึ่งหรือ skill สองมาด้วยเนี่ยแหละ คือก็มันก็ยังไม่ติด meta อยู่ดีนะครับลิกเตอร์ทำอะไรตีไป โอ้โห มาทำอะไรกันตรงกลางเนี่ย โอ้โห อย่างเยอะ ฝืนไป เทนมันคือมันถึกธรรมชาติอยู่แล้วนะ passive มันเนี่ยคือเด้งเลือดด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยอาจจะตายไปแล้วก็ได้นะครับผม แต่ว่าเทนเนี่ยมันยังพอรับ damage ไหวนะครับ เฮ้ย ไอทอนมันก็ยังไม่ไปอยู่ดีนะ คือมันไม่กะให้ mage แบบเวลสองเลยแบบแชร์สี่หมีเกี้ยวไปเลยเหรอ <laughs> โอเค ก็กลับมาช่วยป่าฟาร์มนะครับ เพราะว่าเลือดเราไม่ค่อยพร้อมแล้วแบบ อ่า mage เราก็ไม่ใช่ mage แบบว่าทำเขาสักเท่าไหร่นะครับผม ผมก็ กลับมาฟาร์มก่อนนะครับ กลับมาช่วยป่าฟาร์มแล้วก็มาหาเลเวลนะครับ ให้มันเลเวลเยอะๆนะครับผม คือผมเล่น roam เนี่ย มันจะติดนิสัยอย่างหนึ่งนะ ก็คือนิสัยการฟาร์มการหาเงินนะครับ เลยแบบไม่ค่อยชอบเล่น roam สักเท่าไหร่นะครับ คิวเลนอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวเราวิ่งลงไปปิดล่างหน่อยละกันนะครับผม โอเค ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ก็ช่วยป่าตีไปครับ ว่างๆไม่มีอะไรทำนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงมาเล่นเทน เวลาที่ผมกด ไอ ดี ไม่ใช่ ไอ ดี หลัก ผมจะ รอเล่นตำแหน่งที่มันเหลือนะครับผม แล้วมันก็คือตำแหน่งโรมมิ่งนะครับ ผมก็เลยต้องเล่นนะ ไถเข้าไปดิครับผมช็อตนี้แล้วก็ยกเข้าไปหนึ่งที ก็ตี แล้วก็ตี แล้วก็เรียบร้อยนะครับ เอาคีเลนมา จังหวะนี้ก็ฟาดเลยครับผม ฟาด แล้วก็ skill สอง แล้วก็ต้องไถกลับดีครับผม จังหวะนี้เรียบร้อยแล้วจะไม่รอดนะครับ โอ้โห ช็อตนี้ช็อตเดียวเก็บสามครับผม ก็คือแบบเทนอะ skill มันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญมากๆนะครับ skill มันเนี่ย skill ซี ซี เยอะนะครับ แต่ damage ไม่มีนะครับ เสียตรงนี้นะครับผม มันก็เลยแบบไม่ค่อยติด meta ในตอนนี้นะ meta ตอนนี้คือ roam ต้องมี damage ในตัวนะครับ แบบ roam solo queue อะ ลิกเตอร์ ล็อกซี่ อ่า ทาจิ อะไรพวกเนี้ย อ่ะ หรือไม่ก็ roam ป่วนๆช่วยเพื่อนดีๆ อย่างซิปอะไรอย่างเงี้ย อ่า ซิปไม่มี damage นะ แต่ว่าช่วยเพื่อนดีนะครับ ส่วนเทนอ่ะมัน ถึกป่วนเท่านั้นเลยนะครับ damage ไม่มีนะ คือแบบต้นเกมต่อให้ไถได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนแบบไม่มี damage ก็ฆ่าคนไม่ได้นะครับผม แต่ ulti ของเทนเนี่ยคือแรงนะ ประมาณเลือดแบบเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ulti ทีเดียวตายเลยนะครับ แต่แบบต้นเกมอะเนาะ กว่ามันจะทำเลือดให้เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ skill ผมนี่ค่อนข้าง combo กับทูเลนนะ ไถเข้าไป โอ้โห กะจะไถสองแล้วจังหวะนี้คือโลภไปหน่อยนะ ถ้าเกิดไถทอนได้คือทอนตายนะครับ damage ไม่พอที่จะกดแทงนะ เพื่อนเราโดนดึงนะครับ ซึ่งผมจะบังให้เพื่อนก่อนแต่โอ้ไม่ไหวแล้วนะเพื่อนโชคดี เรายังมีไถนะ แต่เราเก็บไถไว้ครับ เราก็ไถในจังหวะที่ใช่แบบนี้ไง นี่นะ แล้วก็ ulti เข้าไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผม ไม่ได้วีล่านะ แต่ก็ได้แก๊กมานะครับ คิวเลนมาครับ ผมก็ไถไปอีกหนึ่งที ไม่ได้คิวเลนครับผม นาคอสนะครับผม โอ้โห ช็อตนี้ สวยงามจัดๆว่าไถยับ ไถแบบสิบบาท ห้าบาท สิบบาทอะ <laughs> ไปไหนดีเพื่อน คือเราเป็น roam นะครับ เราเดินนำพวกตัว damage นำเปิดพุ่มไปเลยนะครับ ผมชอบเห็น roam แบบเดินตามตูดตัว damage อ่ะ มันต้องนำนะครับผมมา มาถึงก็จัดไฟไปเลยหนึ่งที มาถึงก็ได้ไถนะครับผม เอามาห้าบาทดิแก๊ก ขอสิบบาทได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมล่วงไปนะ ไถได้นะครับผมคือแก๊กก็ต้องยอมนะสิบบาท <laughs> เหมือนรุ่นพี่มาไถตังรุ่นน้องอะ <laughs> อย่างฮาโอเคเดี๋ยวผมจะออกเป็น Night Blade ก่อนนะครับผมก็ แล้วก็ค่อยขึ้นเป็นไกอาเนาะเอามาเด้งเลือดนะ item combo passive นะ นาคอสเล่นสุดจัดนะครับ เราอ๋อออกไม่ได้นะครับโชคดีไปนะนาคอส โอ้ตรงนี้ก็โดนอีกตัวโอ้โหผมช่วยใครไม่ได้เลย นาคอสเล่นลึกไปนะครับ ส่วนตูเลนนี่ก็ไม่ระวังเนื้อระวังตัวนะ ปล่อยตัวปล่อยใจ ก็คือต้องตายไปนะตูเลน <laughs> ก็ผมจะไม่ค่อยได้เล่น roam สักเท่าไหร่นะครับ ช่องผมเนี่ย ก็เดี๋ยวจะสอนว่าในเดี๋ยวแป๊บจังหวะนี้ยังไงไถไอ้นั่นมันติดขอบนะ ดูดิ มันไม่มี damage เลยนะครับ ถ้ามันไม่อยู่กับเพื่อนเนี่ยก็คือแบบ damage แบบไม่มีเลยนะ ก็คือแบบ เซตให้ได้อะแต่ว่าเพื่อนต้องมี damage นะครับ คือผมไม่ค่อยได้เล่น roam นะครับเวลาที่ผมกดตัวหลักเนี่ย ผมก็จะเล่นตัวแบบตำแหน่งที่ผมมั่นใจนะ เช่น mage กับ carry นะครับ ตำแหน่งอื่นเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม แต่พอมาเล่นตัวรองเนี่ยก็แบบนี่ไง ถอยเข้าไปดิ ขอไถแป๊บแล้วก็อ่ากดตัวแข็งแล้วยังไงต่อ มามาดิ ผมคือเราเดินสูงให้ เดินสูงแบบให้เพื่อนเลยนะครับ แล้วก็ไถกลับไปเสิร์ฟ เพื่อนตัวนี้ไหม โอเค เพื่อนบอกเอาเอา roam นะครับ ก็โอเค เราไม่ค่อยได้อธิบายเลยสักเท่าไหร่นะครับ มันก็ที่จะบวกกันแบบชุลมุนวุ่นวายนะครับผม <laughs> เมื่อกี้นี้ผมพูดไปถึงตรงไหนอะ อ๋อ เวลาที่ผมมาเล่นตัวรองนะครับ ผมก็จะแบบ ชอบเล่นแบบหาคอนเทนต์อะทุกคนแบบเล่นตัวแบบอะไรก็ได้ อย่างวันนี้ก็ไถค้ำค้ำไปเลยนะครับผม เพราะว่าเพื่อนเราจะพังป้อมนะครับ เนี่ยเล่นสูงไปเพื่อนทางอ่า เพื่อนโดนเกาหลัง อย่างนี้ก็ไม่รอด แล้วผมก็ยังไง รอดิ มาดิครับ มาดิครับผมทำไมอะถึกอะมาดิ อู้ โอเค ยอม ยอมแล้วจ้า อย่าทำกันเลย ไม่เป็นไรนะฮะ passive เราเด้งเลือดมานะ โคตรสุด อ้อช็อตนี้ เราจะการป้อมดีไหมอะทุกคน หรือเราต้องปล่อย ผมว่าผม ผมสู้สุดใจ เรียบร้อยเดช็อตเนี้ย นี่คือทิ้งไปเลยได้นะ ป้อมป้อมเนี้ย เพราะว่าคือมันกันไม่ไหวอยู่แล้ว damage ไม่พอเคลียร์ creep นะ <laughs> ฝืนไป ข้างบนมีประเด็นนะครับผม เดี๋ยวเรา เดินไปช่วยเพื่อนนะครับ อันนี้นี่ก็เป็น ไอ ดี รองอันที่สองของผมนะ อีกอีก ไอ ดี หนึ่งมันก็ขึ้น Supreme ไปแล้วอ่ะ คือผมก็ไม่รู้จะเล่นไปทำไมแล้วนะ เพราะว่าคงไม่เล่นให้มันดาวเยอะกว่านี้แล้วก็มาเล่นตัวนี้นะครับผม อีกเล่นอีกเล่นอีกตัวหนึ่งนะ แบบให้มันขึ้น Supreme ไปนะครับ เวลา re-rank มันจะได้ของรางวัลเยอะนะครับ แล้วก็เล่นหาเงินด้วย นี่แน่สับก็ไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เล่นแบบหาเงินมาซื้อตัวด้วยนะครับ ตัวรองผมนี่แบบไม่มีทองที่จะซื้อเลยนะ แต่ละตัวที่ออกมาแบบอยากเล่นตัวไหนแบบก็ยังไม่มีนะ ไอดีนี้คือยังไม่มีทองเล่นเลยนะ เอายังไงอะ ช้อนก็ไปดิปัก แล้วก็ ไถกลับครับอัด Turnbuckle จังหวะนี้ แล้วก็ไม่มีอะไร <laughs> คือมีแค่นี้แหละ คืออยากให้รู้อะว่ามี skill ไถแค่นั้นเลยนะ เดี๋ยวเกมนี้ผมดูทรงแล้วผมออกดาบแดงเลยดีกว่าทุกคน เหมือนว่าแบบว่าเกมเราจะนำอยู่นะครับเกมนำเราต้องเหลืองไง ถ้าเกมนำแล้วเล่นติ่มๆอะมันมันไม่หนุกนะครับเล่นมันต้องตื่นเต้นหน่อยอ้าว กดล้างดิรออะไรครับแล้วก็แบบออกไปเสิร์ฟ ออกไปเสิร์ฟเอาคิวเลนกระโดดเข้ามา กระโดดเข้ามาโดน skill สองผมจะมาฟันไวโอนะ ก็ถือว่าโดนไปนะคิวเลน มาฟันนะ <laughs> เจอ skill สองไปแล้วก็ ulti เฉาะหัวครับ อ่ะไม่มีเพื่อนเก็บตังค์งี้ก็อิ่มๆไปดิอิ่มๆไปดิครับผมหวานเจี๊ยบ เรียบ เอาไปหนึ่งกองนะครับเล่น roam ก็อยากรวยเหมือนกันนะได้ไหมล่ะ <laughs> ใครจะมาเป็น roam จนๆ <laughs> วิ่งเปิดพุ่มให้เพื่อนเลยครับพุ่มไหนเพื่อนอยากทำอะไรมาพุ่มนี้เปล่าเรายืนคุมให้เลย ยืนแบบถือกระเป๋าอะ ถือกระเป๋าแล้วก็ล่มอะ <laughs> แก๊กดึงปะล่ะ อยากดึงไหมตัวใหญ่อะดิ ตัวใหญ่อะดึงโดนง่ายนะเนี่ยไปดึงตัวเล็กทำไมอะ <laughs> ดึงผมดิ เดินมาเอาคีปหน่อยแล้วกันนะครับผมโอ้ยตรงนี้แบบรถถังสองคันนะแบบ อิ่มอะอิ่มหนำสำราญเจอชุดนี้เข้าไป เงินอยู่ที่สามแล้วนะครับ มีใครบ้างแถวเนี้ยเดินเปิดป่าเลยครับผมเดินไม่ต้องกลัวตายนะเล่นโรมอ่ะอย่าไปกลัวนะครับผม ตายได้ก็ตายนะครับ <laughs> แต่ถ้าตายต้องมีประโยชน์นะตายไม่มีประโยชน์นี่คือไม่เอานะครับผมตายไม่มีประโยชน์ก็คือแจกนะ ก็เล่นโรมเนี่ยพยายามหาข้อมูลให้เพื่อนเยอะๆนะครับเดินเปิดพุ่มอะไรพวกเนี้ยเดินแบบหา หาคนไปเลยนะครับจังหวะนี้ก็อันตีแบบยิ้มยิ้มครับผมฟาดเข้าไป ลงดาบเข้าไปนะ แบบนี้ ดันล่างไหมหรือว่ายังไงหรือว่า ขึ้นไม่ได้นะครับเราไม่มี carry นะ ไถ creep กลับมากลับมาฆ่านะครับผม โถ่ฮะ warp อย่างนี้ด้วย เรียบร้อยผมดูทรง <laughs> เรียบแล้วจะทำยังไงอ่ะ กดล้างให้แล้วแล้วทำยังไงต่ออ่ะโอเคได้ด้วยนะได้ด้วยนะเอาไถกลับมาดิแต่ว่า หมดนะครับผมก็คือแลกป่ากับ offlane ไปนะ ก็คือทำเป็นยืน warp นะครับก็คือต้องโดนดึงไปนะฟอร์เรน ทำเก่า คิดว่าเขาจะดึงไม่โดนเหรอหรือว่าไงจะ ulti หลบเหรอหรือหรือว่าจะทำอะไร <laughs> เดินเฉยๆนี่คือหลบไม่ได้นะผมบอกเลยนะถ้าไม่มี skill กระโดดอะแก๊กมันดึงเร็วนะระยะแค่นั้นอะ ถ้าเป็นระยะไกลๆเนี่ยคือได้เรื่องนะครับชิ้นต่อมาเราคีย์ไปเลยครับผมดาบแดงแรงฤทธิ์ เอ้า เข้าไปฟันเพื่อนผมเฉย นี่เนี่ยเคาะหัวเข้าไปหนึ่งที แล้วก็ลงดาบเข้าไปหนึ่งที ไม่ตายนะครับผม ไม่แรงพอนะครับ ถ้าเลือดประมาณสามสิบนี่อาจจะตายนะครับ ไถคีปออกมา ออกมา ออกมาโดหน้าป้อมนะครับ เดินตรวจตามหน่อย ว่าใครอยู่ตรงไหนกันบ้าง รปภมาแล้ว เดินแบบ ลายแบบลายสูงนะครับ แต่ก็ไม่ถือก็สูงมากนะครับ สูงมากนี่คือ ก็คือเจอคนไปเนี่ยก็คือเพื่อนซ้อนไม่ทันนะ ก็คือจะไปเปิดสูงอะ่ะ <laughs> จังหวะนี้เคาะเข้าไปหนึ่งทีมันจะเข้ามานะครับผม ไถออก แล้วยังไง ผมโดนดูดแล้วผมไม่มีล้าง ก็คือต้องตายแทนเพื่อนไปนะครับ ช็อตนี้ไม่เป็นไร เราเป็น support นะครับ เราสามารถตายแทนตัว core ได้นะ ถ้าเกิดแบบตัว damage เรารอดเนี่ยก็คือแบบยิ้มยิ้มนะครับ คือเราตายได้นะครับผมเราแบบ ถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเราเอาชีวิตเรารอดอะแล้วตัว damage เราตายอะก็จะเสียเวลาฟาร์มนะครับ ตัวเราเนี่ยตายได้ เพื่อนเรากำลังมา มาอย่างแบบเร่งด่วนด่วนจี มาแล้ว โจมตี สั่งเพื่อนแบบโจมตี มาดิ เมื่อกี้นี้ลุมใช่ไหม เมื่อกี้นี้ผมไม่มีล้างนะ ถ้าผมมีล้างเนี่ยคือแบบผม ผมไถสี่ หยอกหยอก <laughs> damage เขาเริ่มแรงแล้วนะ แล้วเราเป็นดาบแดงแรงฤทธิ์ด้วยไง ก็คือแบบ ก็คือ ก็คือเจ็บ ผมก็นึกว่าเขาจะดึงนะ ulti เทนเนี่ยสามารถกันดึงได้นะครับ มันคือตอนเปิด ulti เนี่ย มันจะกันสถานะนะครับผม ก็จะไม่โดนดึงนะ ก็เอาไว้แบบรับดาบ เอ้ย รับ รับพวกซีซีได้นะครับ ผมก็นึกว่าเขาจะดึงหรือจะทำอะไรนะครับผม เอายังไง เราต้องกลับไปกันไวโอเลตนะเนี่ย ผมดูทรงแล้วเนี่ย ไม่งั้นหมอบแน่ ไอคิวเลนมันตะล่อมแล้วนะไอ้มันถอย มันถอย มันถอย ผมเห็นลายเดินมัน มันต้องอยู่แถวนี้แหละ อยู่ไหนฮะคิวเลน ขอไถหน่อย โป๊ะ แล้วยังไง ก็แค่นี้แหละ ก็ปล่อยจาก เราไม่ต้อง ulti นะ เพราะ ulti ไปเขาก็ไม่ตายนะครับ อะไรอ่ะ จะเข้าเพื่อนผมวะ โอ้โห มันใบ้ผมวะ ช็อตนี้ เอ้ย ดึงไม่โดนนะ เล่นดิครับผมรออะไร อือหือ จะสตันผมอีกแล้ว ก็เอาดาบไป <laughs> เอาดาบไปดิกดล้างให้เพื่อนด้วยนะครับผม จังหวะนี้ เหยียบไปที่คิวเลน แล้วก็ถ่าย อ้าว คิวเลนหายไปไหน ยังไงนาคอส เหลือเราสองคนนะ นี่เนี่ย คิวเลนจะเข้ามาเหรอ เราเห็นพื้นนะ เราเห็นพื้นแสงนะครับ มา ดาบแดงแรงฤทธิ์ ดาบเจ็ดสีบดีเจ็ดแสง ไม่ใช่ ยืนดักรอเลย เนี่ย คือเพื่อนเราจะฟาร์มนะครับ แล้วก็ยืนเป็นหวานให้เพื่อนนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาดูดตังค์นะครับผม <laughs> เพื่อความรวยนะฮะ เพื่อนเรานี่ลงไปนอนยิ้มกันหมดเลยนะครับ อุ้ย skill สองโคตรแรงอ่ะพันสามมีดาบแดงนะครับ ก็ ก็ damage tank ก็แรงอยู่นะพันสาม ก็ไม่เบาเนาะ แต่ถ้าเป็น damage ตัว damage แล้วแค่พันสามนี่คือแบบเบานะ <laughs> ไถกลับไป แล้วก็ตุ่ม ก็เริ่มมี damage อยู่นะ อะไรอะมาดิ เอามาดิ มาดิ ก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรหรอก อย่านะ โอเค ยึกยักไป เดินตรวจตาล ทำอะไรอยู่ตรงนี้ ไปไหนแล้ว เขาเรียกว่าเดินตรวจนะครับ สายตรวจ ตรวจทุกพุ่ม เนี่ยเล่นโรมก็พยายามแบบเดิน เดินแบบเปิดพุ่มไปเลยนะ เล่นโรมเนี่ยไม่ต้องกลัวตายนะครับ แค่หาข้อมูลให้เพื่อนแล้วทำให้เพื่อนเล่นง่ายก็พอนะครับ เฮ้ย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 ไม่ไหวไม่ไหว อ้าว ไถมาเจอ ไถมาเจอ แล้ว แล้วก็ลงดาบตึ้มเข้าไปพันเก้าเน้นๆเข้าไป ยังไงเฮ้ยข้างหลัง ข้างหลังกำลังจะสูญสูญหายไหม โอเค น่าจะไล่ได้นะ ซึ่งผมไม่ไปละ ผมไปจบเกมดีกว่า ไปเพื่อน จบเกมกันดีกว่า เข้าล่างแล้วกันนะครับผม เพราะว่าข้างล่างอ่ะคือมีคีปนะ แบบตีอ่ะ ดาบแดงมีอ่ะทำไมอ่ะ โชว์แบบท่าสูตรหน่อยไหมท่าสูตรหน่อยไหมนี่เฮีย skill สอง flicker นี่เฮียเป็นไง ท่าสูตร ทำแล้วได้อะไร ไม่ได้อะไรนะครับ ทำเอาเท่ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางการเล่นเทนโรมมิ่งนะครับ ก็จะมีดาบแดงแบบโยนโยนมานิดนึงนะครับ ผม item โยนนะ เกมมันแบบค่อนข้างที่จะชนะนะครับผมแบบได้เปรียบนิดนึงนะครับ เราก็ต้องมีการโยนเกิดขึ้นนะครับ ได้เหรียญทองมาด้วยนะ แล้วก็ เอ็ม วี พี กันมาด้วยนะครับ รับ damage ไปที่ สามสิบสอง เลยนะ ก็ทำ damage ไปที่ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ถือว่าทำได้ดีในตำแหน่งของแท้งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพวกอ่า damage นะทีว่าผมแบบทำไปใจเย็นนะคอสอย่าเพิ่งชวนนะเพื่อน ผมทำ damage ไป ทำมากกว่าฟอร์เรนนะครับ แล้วก็ทำ น้อยกว่า carry นิดนึงนะครับ <laughs> ก็ถือว่า เราทำเยอะหรือว่าเพื่อนไม่ทำ damage วะทุกคน <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ